กราบเรียนท่านประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง แต่ผม ในนามของคณะกรรมการดำเนินงาน รวมทั้งคณะกรรมการเจ้าหน้าที่โรจน์จิรวัฒน์ นายกเทศมนตรีตำบลปากคาด ประธานในพิธี ที่ได้กรุณาเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายใน โรงเรียนปากคาดพิทยาคมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในวันนี้ การจัดการเรียนการสอนตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติอย่างมีความสุข ดังนั้นแผนการบริหารงานและก่อให้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะ และยังเป็นการปลูกฝังคุณลักษณะนิสัยของกีฬาภายในโรงเรียนปากคาดพิทยาคมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า ตามลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านประธานคณะกรรมการดำเนินการ ท่านผู้อำนวยการประจำวงตีแก้ว ท่าน คุณพ่อสจหน่วยประตูกว้าง ท่านสจพิรมยนต์พันธ์ท่านผู้อำนวยการ วิไลเทคนิคจากอุดรธานี ท่านรองนายกท่าน สมาชิกสภาเทศบาลและก็คณะคุณครูพร้อมทั้ง ชมรมผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ น้องๆเยาวชน นักเรียน ทุกท่านนะครับ กับผมอภิวัฒน์ โรจน์จิรวัฒน์ครับนายกเทศมนตรีตำบลปากคาด ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้อำนวยการที่ได้ให้เกียรติ เชิญมาเป็นประธานในการเปิด การแข่งขันกีฬาภายในในวันนี้นะครับเปิดนะครับขออนุญาตขอเปิดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนปากคาดพิทยาคมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ยกอีกครั้งหนึ่งนะคะดังๆนะคะ ค่ะก็ขอขอบพระคุณท่านนายกเป็นอย่างยิ่งนะคะ และท่านสจพิรมยนต์พันธ์ด้วยนะคะอีกหนึ่งซองนะคะ ก็ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
ดิฉันนางสาวธานิยายกเทพ และกลุ่มเพื่อนๆในนามศิษย์เก่าของโรงเรียนปากคาดพิทยาคม วันนี้ดิฉันและคณะครูอาจารย์จากวิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจอุดรธานี ได้นำอุปกรณ์การกีฬา เครื่องดื่มและอีกอื่นๆท่านผู้อำนวยการปรีชาสัตตะ
เกียรติยศผู้บังคับบัญชาทหาร สิบห้า รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ฟุตบอลออมสินสตาร์ซ็อกเกอร์พายมิเตอร์คัพเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลกีฬานักเรียนนักศึกษา คัดเลือกตัวแทนจังหวัดบึงกาฬรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลไทยคัพครั้งที่ สิบเอ็ด ปัจจุบันเป็นนักฟุตบอลสังกัดโรงเรียนปากคาดพิทยาคม
จากหน้าต่าง
ปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า เป็นนักกีฬาสมัครเล่น ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า ข้าพ
ภาษาต่างประเทศ สาขาคอมพิวเตอร์ สาขาการตลาด และสาขาเทคนิคยานยนต์นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจอุดรธานีไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ครับต่อจากขบวนดุริยางค์นะครับ ก็จะเป็นผู้ ถือป้ายโรงเรียนนะครับ ถือป้ายกีฬานะครับ
สีแดงนะคะ เดินได้พร้อมเพรียงเหลือเกิน
ผ่าน หน้าไปนะครับ เป็นขบวนของคณะกาลเกตนะครับ สีฟ้านะครับ
ทำไมไม่ปล่อยลงล่ะคะ หอบป้ายก็หนักนะคะ ยังหอบผ้าถุงอีกนะคะ
แล้วก็มีผู้
ป้ายรณรงค์ของสีฟ้านะคะ
มี
รักโลกนะคะคิดก่อนใช้ใส่ใจก่อนทำช่วยลดโลกร้อนนะคะ
คุณคือพลังช่วยภาวะลดภาวะโลกร้อนนะครับ
ให้โอกาสโลกฟื้นคืนความสมบูรณ์นะคะ
อ่า
แล้วก็ถือธงเล็กๆนะคะเป็นธง
แล้วก็จะเป็นคณะสีนะครับ คณะนักกีฬานะครับอขอเสียงหน่อยเร็ว <laughs>
ทีมของสีชมพูนะ
พร้อมคณะธง ในกลุ่มประเทศอาเซียนนะครับเป็นสมาชิกอาเซียนนะครับ แล้วมีการแต่งตัวแบบอาเซียนด้วยนะครับ
นำมาด้วยธงอาเซียนนะคะผู้ที่ถือธงอาเซียนก็เป็นชาวพม่านะคะ มองกะยินนะคะ ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยคณะนักกีฬานะครับถือธงของแต่ละประเทศนะครับ
อ่าโบกธงสูงๆด้วยค่ะสีชมพู
สวยงามมากเลยนะครับสีชมพู
<laughs>
ผู้ถือป้ายคณะนะครับผู้ถือธงนะครับ แล้วก็ขบวน ครับถือพระบรมฉายาลักษณ์พานพุ่มนะครับแล้วก็ป้าย ชมรม To be number one นะครับ สำหรับสีแดงนี่มี
ผู้ถือป้ายก็เป็นประธานนักเรียนนะคะ
ครับผู้ถือป้ายโชว์ความเป็นไทยก็คือประธานนักเรียนนะครับสวยมาก แล้วก็มีกระทงนะครับซึ่งไม่ได้ไปลอยมานะครับเมื่อสองสามวันก่อน เอามาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ
สังเกตความเป็นไทยนะคะก็จะมีมามาเอ่อม้าเอ่อมากันกล้วยนะคะมีศิลาจารึกนะคะ
มากันกล้วยครับ มีมวยไทยด้วยนะครับ
อ่าศิลาจารึกเราก็มีแขนด้วยนะคะ
ครับ ถัดจากนั้นก็เป็นคณะนะครับคณะนักกีฬาสีแดงนะครับ
ก็ขอขอบคุณกระทากรสีเหลืองนะคะที่ช่วยทำความสะอาดลู่วิ่งให้
ครับ คณะกร งานนี้จ่ายเยอะหน่อยนะครับค่าเช่าชุดเพราะว่าทำชุดเขาสกปรกที่สุด ครับสำหรับทีมของสีเหลืองนะครับเป็นขบวนแฟนซีนะครับเป็นการต่อต้านยาเสพติดนะครับ Don't stop
คือมีคำว่า stop แล้วก็กากบาททับนะคะแปลว่า don't stop go on
อ่าขบวนแฟนซีมีคนติดคุกด้วยนะครับ บุหรี่ใหญ่มาก แล้วก็ตามด้วย ขบวนคณะนักกีฬาสีเหลืองนะครับ สีเหลืองเรียบร้อยดีมากนะครับ เรียบร้อยมากนะครับ
ก้มหน้าก้มตาเดิน
ก้มหน้าก้มตาเดินเรียบร้อย
ก้มหน้าดูทาดูดินอย่างสิ้นหวังหรือเปล่าคะเนี่ยสีเหลืองเนี่ย
มากเลยนะครับ
สมหวังเคยจันทร์นะคะ อ้าว ค่ะ
วันนี้นะครับก็จะมีการโชว์ของกลุ่มชมรม ผู้สูงอายุป่าคาดด้วยนะครับ
กรุณาเงยหน้าหันหน้ามองท่านประธานด้วยนะคะ คุณเจวัดนะคะบายบายพร้อมนะคะ